โอ้ย แม่บ้านไม่อยู่วันนี้พี่น้องเออแม่บ้านไม่อยู่แม่บ้านขอลาสองวันเพื่อที่จะไปหาแควนทั้งวันน่ะจัดอยู่ตรงเนี้ย ขยะก็เต็มใช่ไหมเล่นก็ไม่ใช่เก็บเสียของเล่นเลยเนี่ยไม่เคยเก็บเลยนี่ทีหลังไม่ซื้อให้เดี๋ยวของเล่นน่ะหอยทะเลนะเล่นแล้วก็ไม่เก็บเลยนี่เห็นไหมทีหลังต้องเก็บกัน
แม่บ่นจังแม่บ่นจัง
โอ้โห บ่นสิก็ลูกไม่เก็บเลยอ่ะ
อืม สดชื่น กางเกงยีนซื้อเมื่อวานตัวใหม่อยู่ไหน ตัวนี้ก็ไม่ใช่โอ้ยพอให้มันเก็บกางเกงมันก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนอีกแหละแล้วต้องมาห้าเนี่ยห้าไม่เจออีกโอ้ตาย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 บอกเก็บถึงก็ห้าไม่เจอถูกทีเนี่ยหนูเล็กขึ้นมาเร็วมาหากางเกงขายาวให้หน่อย
เอาลูกเอากวาดหญ้าอยู่อวนห้าเองตา
ห้าแล้วห้าไม่เจอ
หาไม่เจอได้ยังไงอ่ะกางเกงมันก็อยู่ตรงนั้นแหละมึงหาไม่เจอเอง
ถ้ามันมีก็จะมาห้าทำไมเล่าอะไรเนี่ย เฮ้ย มีอะไรวะเฮ้ย หนูเล็กปลวกไอ้หนูเล็กปลวกไอ้หนูเล็กปลวก
นี่ด่าเมียว่าปลวกเหรออืมได้ไอ้อ้วนด่าเหรอได้แค่นี้ต้องมาด่าไว้ปลวกเหรอฮะ
แล้ว
ด่าขนาดนี้เลยเหรอแค่กางเกงไม่พอ
ไม่ได้ด่าเนี่ยปลวกมันกินบ้านเนี่ยมันกินเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ว้าย อืมปลวกเยอะขนาดนี้จัดการด้วยอาร์ตเจ็ททำไมเดี๋ยวไปเอาก่อน
เดี๋ยวหยุดก่อนปลวกเยอะขนาดนี้กำจัดปลวกได้เหรอมันเป็นปัญหาใหญ่ของบ้านเลยนะ
จัดการได้แน่นอนเดี๋ยวไปเอาของก่อน นี่อาร์ตเจ็ทเทอร์ไมต์สูตรกำจัดปลวกมดแมลงสาบใช้งานง่ายสามารถฉีดซอกซอนได้ดีหัวฉีดสแตนเลสไม่ขึ้นสนิมไร้กลิ่นฉุนจากสารเคมีมีให้เลือกสองกลิ่นคือสูตรไร้สารแต่งกลิ่นและสูตรกลิ่นลาเวนเดอร์ค่ะ เราเอาไปจัดการปลวกกันเถอะไป ฉีดให้หมดทุกรู โอ้ยโอ้ยลึกมากอันนี้ อืมโอ้ยดูสิเข้าไปได้ทุกซอกทุกซอนเลย นี่ดูดูอ้วนอืออันนี้คือลึกมากเลยอะ นี่เห็นไหมเป็นไงล่ะฉีดปุ๊บจัดการได้ปั๊บเท่านี้ก็เรียบร้อยปลวกก็ไม่กลับมาบ้านเราอีกเพราะว่าอาร์ตเนี่ยเขาออกฤทธิ์ยาวนานถึงสิบสี่สัปดาห์
โอ้ยดีจริงๆอ่ะ
ที่สำคัญนะอุ้ยเขาไม่ได้จัดการได้แค่ปลวกเขาได้ทั้งมดและแมลงสาบจัดการได้แค่ขวดเดียวอุ้ยแค่นี้ก็ไม่รู้เรื่อง
ของดีอย่างเงี้ยทำไมไม่ซื้อมาใช้ตั้งนานแล้วอ่ะ
โอ้ยซื้อมาใช้ตั้งนานแล้วแต่งานบ้านงานเรือนไม่รู้เรื่องนี่เขาเก็บไว้ในครัวอุ้ยน่ารำคาญไปแล้ว
เดี๋ยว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 แล้วกางเกงอ่ะ กางเกงเดี๋ยวกางเกงยีนอ่ะเฮ้ยมากางเกงยีนก่อน
แค่มีอาร์ตเจ็ทเทอร์ไมต์ติดบ้านไว้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องปลวกมดแมลงสาบซ่อนเก่งแค่ไหนก็ตายเรียบค่ะใครสนใจสามารถหาซื้อได้แล้วนะคะที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือว่าร้าน Shopee Lazada และตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยค่ะเพียงกรอกโค้ดตามด้านล่างนี้เลยนะคะติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าโปรโมชั่นของอาร์ตเข้าไปติดตามได้ที่เพจ Facebook อาร์ตประเทศไทยอย่าลืมนะคะเจอปลวกที่ไหนใช้อาร์ตเจ็ทเทอร์ไมต์กำจัดทันทีเลยค่ะ